ครับผมวันนี้เราก็เป็นตัวแทนนะผมมาในงาน Siam Paragon World Fashion สองพันยี่สิบห้าเทรน
ครับผมของผมเป็น Friend of House Loewe ครับ
ครับผมเป็น บี เอ Versace ครับ
อ๋อเป็นยังไงบ้างวันนี้ เป็นยังไงบ้างวันนี้บรรยากาศเราต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมวันนี้ก็งานยิ่งใหญ่มากครับผมก็เอาจริงๆก็ไม่คิดว่าแบบโอ้ทางสยามพารากอนจะจัดเต็มขนาดนี้ เพราะว่านอกจากเราสองคนแล้วที่มาเป็นตัวแทนของ Loewe กับ Versace เนี่ยยังมีเพื่อนๆ
ครับ
พี่ๆ น้องๆ ในวงการเนี่ยที่เป็นทั้ง บี เอ
เย่ Friend House ใช
เอ่อเป็นทั้ง Friend of House เป็นทั้งตำแหน่งอื่นๆ
่
ของแบรนด์อื่นๆเนี่ยแล้วก็มีศิลปินแล้วก็นักแสดงอีกหลายคนที่มาเดินแบบในวันนี้ในนามแบรนด์ต่างๆด้วยครับผมก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่กันมากๆแล้วก็เดี๋ยวรอชมกันเลยว่าตรงลานชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
นั่นเนี่ยจะเป็นยังไง
เห็นว่าเดี๋ยวมีเดิน
ใช่ครับผมก็
ใช่ครับผม
ชุดนี้ไหมคะ
อะไรนะครับ
อะไรนะครับ
นี้ไหม
ครับผมใช่ครับ
อ่าเป็นธีมใช่
ก็วันนี้เป็น total look เลยอ่า
ก็ดู
ของผมก็จะเป็นของฝั่ง Loewe ครับ อันนี้ก็เป็นลุคสดจากรันเวย์เลยของคุณปอนก็
ครับผมอันนี้ก็เป็นก็เป็น Versace ครับผมเป็น iconic ครับใช้เป็น Morocco กับ blazer
แต่แบบซุปเปอร์โมเดลอย่างเรามันก็สบายอยู่แล้วนะ
โอ้โห เอาจริงๆตื่นเต้นนะเพราะเห็นว่ามีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมากเหมือนกัน
ครับ
ครับผมใช่ก็จะให้เต็มที่
พี่ถามภูวินหน่อยเห็นล่าสุดโพสทวิตเตอร์
ครับผม ครับผม
มันเกี่ยวบุฟเฟ่ต์มันยังไงหรอ
เปล่าครับคือแค่บ่นเฉยๆครับผม คือแบบผมอะแค่เขาเรียกว่าอะไร
กินเยอะเป็นคนกินเยอะใช่
ไปกินเป็นคนกินเยอะแล้วก็เดือนเนี้ยเป็นแบบการกินบุฟเฟ่ต์คนเดียวรอบที่แบบเจ็ดแล้วมั้ง
มันเหงา
คือมันไม่ได้เหงาพี่แต่มันแค่แบบว่า คือสำหรับผมว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะเรากินเยอะไง แต่ว่าเราดันไปถ่ายทวิตแล้วไปเจอแบบเออ checklist
checklist อ่า
ว่าเคยเคยเล่นกันไหมมันจะมี checklist แบบคุณเคยทำอะไรคนเดียวมาแล้วบ้างแล้วเราก็นั่งไล่อ่านแล้วเราก็ดู checklist เคยดูคอนเสิร์ตคนเดียวไหมเคยอ่ะเคยทำนู่นคนเดียวไหมเคยอ่ะเคยไปนู่นคนเดียวไหมเคยกินบุฟเฟ่ต์คนเดียวไหมเคยแล้วเราดูไปดูมาแบบเฮ้ย checklist นี่ทำไมเราเคยทำคนเดียวแบบเกือบหมดเลยวะ
ครับ
ก็เลยแบบเขียนลงไปทวิตดีกว่าแบบเออ เรามันอาจจะดูเศร้านะ แต่ว่า
ดูเศร้าจัด
เราแค่กินเยอะเฉยๆมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติ
ทำไมทำไมถึงแบบ ไปกินบุฟเฟ่ต์คนเดียวได้อะไม่ไม่คือหมายถึง
มันคุ้มกว่าพี่
เฮ้ยมันคุ้มยังไง
คือ
ไม่มีใครแย่งกิน
ไม่มันก็จ่ายตังค์หมดอยู่แล้ว
เฮ้ยมันเป็นบุฟเฟ่ต์พี่บอย
ใช่ ไม่คือเราเราเป็นคนกินเยอะแบบ
อ่ามันกินไม่อั้นด้วยใช่
ใช่แบบถ้าเป็นแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอาหารประเภทเดียวกัน อย่างเช่นแบบปิ้งย่างหรือชาบูอย่างเงี้ยเราไปกิน
ครับ
à la carte อ่ะ
มันแพง
เรากินเยอะจนมันแบบ
ทะลุไปอ่า
มันแพงเออมันทะลุ ใช่เราเป็น top spender แน่นอนแต่ว่าถ้าเรากินบุฟเฟ่ต์อ่ะเราคุมราคาได้แล้วเรากินได้เท่า
อ่าราคาได้
กินได้เท่าเดิมกินได้ไม่อั้นใช่
เดิม เออแล้วถูกกว่าเราด้วย
ครับ
อ่าสาเหตุ
ภูวินกินเยอะแค่ไหนอะคะ
โอ้โห
กินเยอะแค่ไหน
เพราะว่าถ้าถ้าพี่ดูจากหุ่นภูวินภูวินไม่น่าจะกินเยอะมากอะไร
เฮ้ยกินเยอะครับกินเยอะเพราะว่า
กินเยอะครับแต่ว่าออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย
ใช่คือแบบทั้งสองทั้งสองคนเป็นคนกินเยอะเพราะว่าเป็นคนออกกำลังกายเป็นคนเล่นกีฬา
ใช่ครับ
แล้วแล้วทำไมไปกินคนเดียวไม่ชวนเพื่อนไปเพื่อนไม่ไม่ไม่ไปด้วยเหรอป
ไม่ชวนบอลอะ
เพราะว่าชีวิตประจำวันปกติเราไปกินข้าวคนเดียวไงเราทำงานเราก็มีเวลาเรากินข้าวแล้วไปทำงานต่อไง
อ๋อ
เอออย่างเช่นแบบวันนั้นที่เราเขียนก็คือแบบเราก็บ่นว่าเราวิ่งงานไงแบบตอนเช้าเราไปทำงานหนึ่งแล้วเรามีเวลาเว้นกินข้าวแล้วไปทำอีกงานหนึ่งอย่างเงี้ย
เออ
อย่างก่อนกินกับหลังกินรู้สึกความรู้สึกต่างกันไหมแบบว่ารู้สึกผิดไหมแบบเฮ้ยฉันทำอะไรลงไปเปล่า
ปกติก็ไม่รู้สึกผิดนะมีวันนั้นเนี่ยแหละพอไปไถ checklist นั้นน่ะก็รู้สึกแบบเออหรือว่าเป็นที่เราที่เราผิดปกติที่กินบุฟเฟ่ต์คนเดียว
อ่
อืม
ไม่แต่ไอ้
า
checklist นั้นมันเช็คเพื่ออะไรอะ
จำไม่ได้แล้วผมจำได้ว่าแบบมันแค่ขึ้นมาใน
อยากเล่นอย่างนี้
feed เฉยๆเหมือนแบบคุณเป็นคนแบบทำอะไรคนเดียวบ้างเออ
คนเดียวบ้างอ่า feel ศิลปิน
แล้วพอไล่เราก็
ใช่
ฟิส
เยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันใช่
เห็นเพื่อนไม่สงสารอยากไปกินเป็นเพื่อนเขาเหรอ
ครับยังไงครับ อ๋อจริงๆแล้วจริงแล้วไปกินด้วยกันบ่อยครับผมแต่ว่าแค่ไม่ลงสื่อครับผม
เฮ้ย ครับผม
อ๋อ
ตอนเห็นเห็นเขาวินั้นของเขาเรารู้สึกไง
รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเศร้าจังเลยอะ แต่ผมแต่แต่ผมเข้าใจนะบางทีแบบเวลาเราทำงานเสร็จเหนื่อยๆแล้วเราผ่านร้านอาหารที่แบบว่าเป็นบุฟเฟ่ต์เนี่ยเราก็แวะเหมือนกันเพราะด้วยความเรากินเยอะแล้วมันก็ช่วยประหยัดด้วย
<laughs>
ที่กินเยอะทั้งคู่อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
สุดๆครับพวกเราสองคนกินเยอะมาก
เคยเคยเคยคิดจะลง คิดจะแบบว่าแข่งแข่งกินจริงจังอะไรเงี้ยแบบไปทำ
โอ้โห
challenge ตัวเองอะไรเงี้ย
เฮ้ย เราสองคนเคยไปกินบุฟเฟ่ต์กัน แล้วคือเป็นแบบว่าทำงานเสร็จแล้วคือมันเหนื่อยมากคือกิน
อ่า
เออ
กันแบบ
อืม
สุดเหมือนกัน
เฮ้ย
ใช่ครับหลายถาดเหมือนกันฮะ
ครับผม คือถ้าแข่งกินนะผมว่าแข่งได้แต่ว่าหลังแข่งแล้วจะสภาพเป็นไงนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้แต่ผมว่าผมสู้ไม่ได้นะนี่กินเยอะจริง
เอ อ
คือคือภูวินกินเยอะกว่าปอนอีกเหรอ
กินเยอะกว่าใช่
ผมผมว่าเยอะกว่าผมว่าเยอะกว่า
เคยกลัวไหมว่ากินเยอะๆเราสองคนกินเยอะอย่างเงี้ยร้านเขาแปะป้ายอะนะ
<laughs> แปะป้ายแบนเหรอ
โอ้ย <laughs> ไม่ไม่กลัวครับไม่กลัว
คำเตือนคำเตือน
คำเตือน
คำเตือนเหรอบอกผมว่าผมเชื่อว่าน่าจะมีนักแข่งที่ถูกแบนไปแล้ว
คำเตือน
อ๋อ
นักแข่งกินที่ถูกแบนไปแล้วผมว่าพวกผมน่าจะเทียบกับพวกเขาไม่ได้
เอาใช่
แล้วแล้วแล้วอย่างแบบกินขนาดนี้แบบดูแลยังไงอะแบบยัง
ให้รูปร่าง
มัน
ยังดูดีอยู่เลยยังแบบ
มันดี
เข้าฟิตเนสออกกำลังกายเพราะว่าแบบเหตุผลที่ต้องกินเยอะเพราะว่าเราใช้พลังงานเยอะอยู่แล้วเราออกกำลังกายเยอะอยู่แล้ว
อ๋อ ออกกำลังกาย ใช่ครับใช่
ไม่ได้ลำบากในการเอาออกแบบว่า
เฮ้ยถามผมกินในเรื่องนี้ออกกำลังกาย
ไม่แต่เราเราต้องเลือกกินไงเออ
เราเลือกกินใช่ใช่
อันนี้อันนี้
ใช่
คือว่าเราสองคนเป็นสายแบบว่ากินเยอะแต่ว่าต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย
ใช่
แบบเวลาเรากินบุฟเฟ่ต์เราก็เลือกกินนะว่าเราจะกินแบบอะไรบ้างใช่ใช่ใช่
ใช่ ใช่ ครับผมถ้ามีใครสนใจที่จะเลี้ยงบุฟเฟ่ต์ผมนะผมไม่ติดนะครับผมไปได้นะครับ
ชอบกินแบบไหนอะ
ฮะ
ชอบกินแบบไหน
อะไรที่เป็นเนื้อเนื้อสัตว์
เนื้อครับเนื้อไม่ติดมันครับผม
เออใช่โปรตีนเน้นโปรตีนนะ
ไม่ติดมันใช่อย่างเช่นสมมติเราไปกินชาบูอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าเลือกจิ้มซอสไม่จิ้มซอสเหมือนกันผมไม่จิ้มซอส
เออ
ผมไม่กินซอสเลย
อ๋อมี มีทริคในการกินอยู่
ใช่ครับคือเน้นเนื้อมันจะเป็นโปรตีนทั้งหมดเลยเอาแล้วไงล่ะเข้าเรื่องจริงจังซะแล้ว
ใช่ใช่
แกงพวกแกก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
อะไรนะครับ
แกงพวกแกก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
แล้วมีอะไรแบบ
โดนโดน
มีอะไรแบบพีคๆบ้างที่แบบเราทำคนเดียวได้
มีอะไร peak ๆอีกบ้างเหรอคือมันไม่มันก็ไม่เชิง peak หรอกอ่ะสำหรับเรามันไม่ peak แต่กับแบบการแบบอ่ะไปคอนเสิร์ตคนเดียวไป music fest คนเดียวดูหนังคนเดียวอย่างเงี้ยไม่ไม่รู้มันแปลกไหมแต่ว่าเราก็ทำมาแล้ว
ไม่แปลกไม่แปลกลูก
ไม่แปลก
แป๊บนึงนะผู้บริหารไปทางฝั่งโน้นเลยเออเดี๋ยวไม่แปลกแล้ว
ไม่แปลกอะเออ
เรามัน
หรือไปด้วยกันไหมครับ
เอง อเบอร์อะไร
คือดูหนัง
add add ไลน์มา add ไลน์มา
ดูหนังคนเดียวเนี่ยคือผมสามารถทำได้เฉพาะเรื่องที่ผมชอบแค่นั้นเอง
อืม
ใช่ครับใช่
อ่ะเขา checklist พอมี checklist ไหม
เยอะเท่าเขาไหมคนเดียวเยอะเท่าเขาไหม
บุฟเฟ่ต์คนเดียวไหม
เดี๋ยวผมผมเป็นคนไม่ค่อยทำอะไรคนเดียวนะครับ ใช่คือแบบว่ามันเหงาไปอ่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำคนเดียวคือดูหนังที่ชอบแล้วกัน
อืม อืม
ซุปหนังซูเปอร์ฮีโร่ผมดูคนเดียวได้
อ่า
ใช่แต่หนังผีดูคนเดียวไม่ได้อะกลัวครับ
ก็เนี่ยนางผีดูคนเดียวไม่ได้ชวนเลยพี่ๆเลย
<laughs> เชื่อเลยพี่เลย
น่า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 กลัวกว่าผีเลยนะ
โอ้ยได้หรอโอ้
ถ้าเมื่อไหร่ที่หนูดูหนังผีหนูชวนฝั่งหนูได้
โอ้ครับ
เอออ่ะ
โอเคนะคะ
โอเคค่
โอเค
ค
ะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
รับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาแล้วเรามาสัมภาษณ์เรื่องกินบุฟเฟ่ต์
ครับ